โอ้โห ลูกกับพ่อเนี่ยหัวบานนี่กันเลยเว้ย นี่เขาขอนแก่นเขาสิสู้เขาบ่เฮา ฮะ
น่าจะไม่รอด
น่าจะไม่รอด จะมีนั่นเห็นไหมเขาให้เขาเจาะรูน้ำอยู่นะ
ใช่ เจาะรูน้ำไปทำไมก็ไม่รู้มา
แม่เขาเจาะรูน้ำไงอันนั้นมันเป็นเซียนมาจากไหนนะหล่มสัก เซียนเพชรบูรณ์อันนี้เซียนอุบล
มันเป็นวนของแท้ดิ
กำลังเล็งหางอยู่
กำลัง
ถ้าเหลาเบาได้เดี๋ยวเขาจะเอาไปทำหลอดนะหาง <laughs> อุบลเขาเห็นเนี่ยอุบลเขาใช้หอดหนวดกุ้งบนเขาเล่ง
แก้ เออของแท้ดิ ต้อง
อุบลก็ใช้หนวดกุ้ง
ไปหางกับ ถึงไปหางกับหูแล้ว
โอ้ยเพชรบูรณ์ก็มาได้ไปเขาหู้มา ขอนแก่นเฮ็ดหยังแตก <laughs> ต่ำแตกขอนแก่น
พวกเราจะเอาชนะอย่างเดียว
เยี่ยมเยี่ยม ลูกเราจะเอามือท้องบ้างไปใส่ในถุงนะ
ทำไมอ่ะ
มือท้องบ้างมันแหงนะ
เจ็ดโจรเลยนะเจ็ดโจรเลยนะ
เออมันเสียดบักนั้นเนี่ยบักนั้นมันคนอุบลมันรู้จักดีนะมือท้องบ้างเนี่ย <laughs> อย่าเอาดินประสิวท้องบ้างไปใส่ในถุงนะ
โจรเลยดิ
<laughs> เอออุบลมันรู้จักนะว่ามือท้องบ้างเป็นยังไง
ปัดมาเรื่อง
นี่ยังก็อันนี้ทำอะไร
ทำบังไฟ
ทำบั้งไฟ
มันแมง
จะไปแข่งกับใคร
ไปแข่งกับเจ๊น้อยกับ
วายเกียร์หน่อยไม่มีเด้อเกียร์หน่อยแตกแล้ว นี่ได้แข่งกับบักจุดนี่
แข่งกับคนจุดจุดจุด
ใครเมียนกับยังใครเมียนกับ เพชรบูรณ์
แมนแมน
ซักไปในล้มซักเลย เฮ็ดหยังล้มซัก
สอดไส้ครับสอดไส
เฮ็ดต่อแล้วเฮ็ดต่อแล้ว
้
สอดไส้ล้มซักไม่ยอมแพ้
เฮ็ดต่อแล้วเฮ็ดต่อแล้ว
เนี่ยบูบัง โอ้บังสากกูบนเนาะ
มึงได้ท้าอากับของเนี่ยแล้ว
รุ่นนี้เดี๋ยวเขาวัดกับพ่อได้สากกูบนนี่
ว่าแต่ติ้งนะ
โอ้ใส่โชว์ด้วยโชว์ด้วย โชว์ด้วยลมสักบังไฟลมสักเนี่ย โอ้โห
หากเขมรอิจฉาสุดๆเลย
สวยจริงๆ คุณคะแม่
แมนหากเขมรนะคะ หากเขมรแค่เรื่องนิดนึง
เจ้าเลี้ยงนิดนึง
ไม่ได้เราแล้ว
ใส่ เขาบังเขาจนวันเราเป็นไง โอ้งามของหมอเนี่ยใส่ไปโชว์หางดูหางไม่ไกลเลย ว้า
ได้การด็อกเตอร์
หัวหางงามมาก อุบลไปกัดเขียวใส่ สู้ได้ก็สู้วะ
บรรยากาศกลาง
ขอนแก่นว่าไงขอนแก่น
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไอสัตว์ไอ้เขมียนละมึง อุบลนี่ก็ลีลาพอได้เนาะ อุบลก็เพชรบูรณ์นี่
มันบ่ได้ขี้มันบ่เอาเลย
เลิกงานว่ากันมาเรียนบังไฟบัดนี้ เอ้เปิดบังมือเด้อ
ของแท้ครับของแท้นี่
เออเหลือหลายเหลือหลาย
เรียนจนที่ข้าเรียน
ฉันว่าคันต่ำเนาะ ว่าสูตรอุบลอุบลก็ลีลาจัด
คาเจออยู่
ก็เจออยู่ ขึ้นแต่ขึ้นว่าโว้โดนบ่นี่ เมื่อเอาก็เอาแล้ววะ ตรงนี้ เติมน้ำจักหน่อยกันเบิ่งว่าหันมันเป็นตาย่านบ่
เซียนพ่อเซียนนะครับนี่เซียนพ่อเซียน
โว้
เซียนพ่อเซียน โอ้
แกน้ำจักหน่อย ไปเจอกันที่ฐาน อันนี้อย่างนี้อันนี้เพชรบูรณ์เลยเนี่ย
เพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์หวานเจี๊ยบ
นี่ไป บักหลวนกับบักดีดมาหันบักหลวนไปแล้ว บด อุบล
อุบลจ้วยครับบ้างนี่ของแท้ครับ
อุบล เออไปจัดไป บักหลอน บักหลอนจะขึ้นสู้ฟ้า
อีกแล้วนั่น
บางอย่างบางบักหลอนนี่ดิ
ฟังอย่างของแท้ครับ
โอ้ไปไกลของมันอยู่วะ โอ้
ลงน้องอยู่
ลงไป
เบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
10 วิ
ขอนแก่นส่งเขาประกวดนี่อ่ะ โอ้ เอาเลยหมอนมาตัวหมุน ไป ทายมันทันในตากล่องมันไว้ยังไงเนี่ย กูขยันนี่กันนี่ <laughs> งานมันจะมาขึ้นนี่ โอ้ย
บ่ดับ
บ่ดับ งานอยู่
ไปเวลาจากหน่อย
นี่อ่ะไว้ไง
สวัสดีท่านผู้ชม
บ่ดับ
กันยึดควันใส่ได้เด้อเวลา ดูก็หันไปฝั่งหนึ่งเลยเด้อ มึงเอามือใส่กูว่าใส่เลย
ไป ขีดอีกที่หลานเรามาใส่
เนี่ยมันโคตรยางกับแบบรีบ
ก็บ่ทางแล้วทางแล้ว
ใส่มันเง่าบ่
แหมหน่อยนี่ล่ะให้เปิ้ลนี่ ไง
อย่าเข้าใกล้ อย่ามีหินอยู่นั่น
โอ้ยมันเอามือใส่บ่ได้ไปแล้ว3 2 1ใส่ขาด
ลีลา
โอ้ย เบิ่งเพิ่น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  เฮ้ยตัด